แซ่บ
หวาน
โอ้
หวาน
เต็มปากเต็มคำเลย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ดรีมแลนด์นะครับ ฟาร์มสองพี่น้องนะครับ ก็วันนี้นะครับดิมจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่ข้างหลังนะครับ วันนี้จะพาไปเก็บสตรอเบอรี่กัน เดี๋ยวจะเป็นสตรอเบอรี่รุ่นแรกๆที่จะเก็บนะครับ เดี๋ยว เราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ มาอัปเดตให้ชมครับกัน มาเก็บสตรอเบอรี่ที่ดรีมแลนด์นะครับภาคอีสานนี่แหละไปเลย มาครับ มาเก็บสตรอเบอรี่กัน
จบหรือยังไปเข้าใส่ไปยังไม่พอเลย ยังไม่เข้มเลย
อันนี้ได้แล้วเนี่ยมา
ละเอียดสิคือว่าเข้มหัว นี่เลยมาโอเค
อันนี้ ตรงนี้จะเป็นสตรอเบอรี่พันธุ์ดรีมแลนด์นะครับ ตรงนี้ พันธุ์ดรีมแลนด์1นั่นแหละ ที่ใช้เรียกแทนชื่อ ก็จะมีบางส่วนที่จะ นี่ขนาดประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีใหญ่กว่านี้อยู่นะครับ นี่ ขนาดประมาณนี้บางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมเก็บใส่กล่องก่อน เก็บไปเลย โอ้ นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่นะ
เต็มหรือยัง
เต็มแล้ว
อ่ะเต็มแล้วใช่ไหม
อันนี้ลูกใหญ่นะ นี่ลูกใหญ่ นะครับ
มันเก็บไม่ได้ด้วยนะ มันจะซ้ำกัน อันนี้ก็แซ่บ ได้ถ่ายเอาแบบนี้
นี่เลยครับ มันแบบกองโจโก้ <coughs> กองโจโก้ครับ นี่ มีอยู่ไหม ยังไม่เก็บอีกไหมแม่ นี่เด็ก นี่ มันมีหลายไซส์นะครับ ตรงนี้เราก็ปล่อยให้ติดเต็มที่เลยแล้วแต่ฟรีสไตล์เลยนะครับ ตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้มีไหมมีอยู่นะ นี่ตอนนี้ก็ส่วนมากจะเป็นดอกกันเยอะนะครับ แต่ยังไม่ค่อยสุกกัน นี่เป็นดอกกันแบบนี้เยอะเลย ก็จะเป็นชุดแรกๆนะครับ ที่กำลังเป็นดอกกัน ดูความดกของเขา โอ้ ดูลูกนี้นะฮะ ดูลูกนี้ ดูลูกนี้สิ นี่ ลูกนี้ ลูกนี้ถือว่าใหญ่อยู่นะ นี่ นี่ ดกมาก ดูความดกสิเนี่ย สีสวยมาก เอาอีกลูกหนึ่ง เอาเลย ดูลูกนี้นะ เต็มมือไอ้เนี่ย นี่ ลูกใหญ่ สีสวยด้วย
เอามาดูลูกนี้ค่ะ อู้ลูกโตมากอึ๊บ ดู เต็มกล่องแล้ว มีหลายขนาดให้เลือก ดูลูกนี้ ลูกแฝด มีรูปลักษณ์ แล้วแต่เขาจะดีไซน์ตัวเอง ดูลูกนี้ นั่นนะ ดูปึ๊บ ดูข้างบน ปึ๊บ ลูกโตมากเลย ปึ๊บ <laughs> เลยมีอะไรมาเจาะไม่รู้ เอาไว้ก่อน ดู
ไว้ก่อนนะ
อ๋อพอแล้ว รู้หรือยังเนี่ย
ยัง นี่นะครับสตรอเบอรี่ที่ดรีมแลนด์นะครับ
เรามากิน
เรามากินสตรอเบอรี่กัน
เรามาชิมกัน
ใน
โอเค
ใหญ่ๆเลย
ไว้พอดีเดียวกันโอเคเอามาโอ้ยโอ้แม่ไง
มา ทำไมเยอะกว่า
<laughs> อืม แซ่บ
หวาน
โอ้
หวาน
เต็มปากเต็มคำเลย อืมหมดเลย เอาตามเธอทำได้ก็
กระซับเพิ่มมาหมดเตะ
เอาเยอะ
มันใหม่ๆเลยนี่
อืมอืม อร่อยมากเลย อืม
อร่อย หอม
อืม โอเคโอเคโอเค เป็นไงได้แบบนี้
กินเรื่อยๆนะตอนเนี้ยกินเรื่อยๆแล้วเกลียดแล้วกินเองนะตอนเนี้ย
เอาตากล้องหิวน้ำบ่
ไป
<laughs> น้ำลายหกเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเด้อกินตรงนี้กินก่อน
อีกลูกที่สอง อืม
กินทุกวันอ่ะ
อืม โอเคโอเค
หวาน
อืม เปลี่ยนกันบ่มา
มาเปลี่ยนกันนะ
เอาสลับกันนะเปลี่ยนกันดู ไหน ลูกโตๆ โอ้ อันนี้คนละพันนะคะ โอเค แอบมัน อืม
อร่อย
โอเค รสชาติดีขึ้นมากเลย
อร่อยมาก
อืม อืมเดี๋ยว
อันนี้เข้มข้นกว่าป่ะ
แซ่บอันนั้น ไม่แบบนี้โอเคเลยนะเนี่ย
เข้มข้น
เออมันเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวพอดีพอดีสำหรับคนไม่ชอบหวานมาก อันนี้หวานเกิน
นี่กำลังดี
เดี๋ยว อืมโอเค
ครับ
มันเข้มข้น
สายพันธุ์อะไร
ดรีมแลนด์ อันนี้ดรีมแลนด์1
ยังงานหนึ่ง
เปรี้ยวอมหวานแบบคนที่ไม่ชอบเบาหวานเนี่ยโอเคเลย
ละมุนละมุนละไม
โอเค
เอามาชิมน้ำเนี้ย
เอาตากล้องชิม
ไปทำนี่ง่ายไป
เอาลูกนี้ เอาพอเอาลูกใหญ่มา
อืม
แซ่บไหม
เปรี้ยวอมหวาน
เอาดรีมแลนด์ใหญ่ๆมาให้เดียชิมหน่อย
นะครับ
อันไหนสิแซ่บบ่โอเคพอกินอยู่ได้อร่อยอยู่
อร่อย
อร่อยนะหวานนะ
หอม
หวานหวานแล้วก็นั่น
หอมเนื้อนุ่ม
อืม แต่อันนี้หวานไม่เปรี้ยวเลย
เป็น อันนี้จะเนื้อนุ่มอันนี้จะเนื้อแน่น
อืม
เนื้อกรอบ
อืมก็
ขออันนั้นหน่อย
อืม ตากล้องก็อยากกินเอา มาเริ่มมาชิม <laughs> เอาเขาให้ชิม วันนี้เป็นวันชิม
มันชิม
อืม
กินรัวๆนะครับ
มันเนื้อหวาน
หวานปะ
หวานฉ่ำเนื้อแน่น
อืมอืม
อันนี้จะเป็นเนื้อแน่นนะคะ ของดรีมแลนด์เนื้อจะนิ่มกว่า แต่ตัวนี้เนื้อจะกรอบกว่า
อืม อืม
แน่นกว่า
อืม
แต่ก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
โอเค วันนี้ก็มาชิมให้เป็นพอกระแสนะครับ พอกระใส ก็มายั่วๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็เดี๋ยวจะแดงเต็มสวนเต็มนี่เลย เต็มแปลงนี่แหละ แล้วเราก็จะมีเก็บขายบางส่วนนะครับ
จะได้ชิมกันเนาะ
ใช่ ตอนนี้ก็
ขอชิมเฉพาะในสวนก่อน
สายพันธุ์ก็ดรีมแลนด์1เนี่ยก็ยังเปิดขายอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ เปิดจับจองกันได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นแบบต้นแม่พันธุ์เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม พร้อมตอบทุกเมื่อ 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้ายังไม่นอนหลับนะครับ โอเค วันนี้นะครับก็
แซ่บ
ลาไปก่อนกับสตรอเบอรี่ดรีมแลนด์นะครับผมนะ
แซ่บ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 
ลาไปก่อนกับสตรอเบอรี่ดรีมแลนด์นะครับ
แซ่บ
สวยๆนะครับ บ๊ายบาย
ไม่ต้องมีเกลือเลยนะคะ
อร่อยอร่อยครับ
แซ่บ
อร่อยครับ
สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมาก